ชยสนาคาถาพุทธ ชิตวามารังสวาหนังจตุสัจจังสัพพัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ ขอเจริญพร ญาติโยมทุกๆคน <coughs> พระพุทธองค์ ของเราได้ โปรด สัตว์โลกให้เกิดปัญญา ให้รู้ทางรู้ทางพ้นทุกข์ รู้ทางออกจากความทุกข์ทั้งหลาย ความรู้ของท่านปัญญาของท่านก็มาจาก สิ่งที่ได้ท่านได้ปฏิบัติ รู้เองเห็นเองรู้แจ้งซึ่งสัจธรรมอยู่ในใจของท่าน เลยเราถือว่า คำสอนของพระพุทธเจ้าคำพูดหรือวาจาของพระพุทธเจ้าก็ศักดิ์สิทธิ์ เพราะท่านก็ พูดแต่สิ่งที่เป็นความจริง ชี้ทางไปสู่ความจริง เพราะความจริง ที่ปรากฏอยู่ในใจที่ สงบบริสุทธิ์ สามารถ ถอดถอนกิเลสได้จากจิตใจมนุษย์เรา แต่กว่าจะ ถอนกิเลสได้ ซึ่งกิเลสก็เป็น เหตุให้เกิดทุกข์ คือความโลภความโลภโลภโกรธหลงที่อยู่ในใจกว่าจะถอนได้ ก็ต้องพิจารณาให้เห็นชัดว่าสิ่งเหล่านี้ นำแต่ความทุกข์มาให้ เพราะว่าเวลาเรายังมี ความหลง มิจฉาทิฏฐิ ยังขาดปัญญา บางทีเราก็มองความโลภเป็นสิ่งที่ดี ความโกรธเป็นสิ่งที่ควร ความหลง เรา ยินดีอยู่กับความหลงโดยไม่รู้ตัว ปัญหาอยู่ตรงนี้ ความโลภความโกรธความหลง เกิดจากอวิชชาความไม่รู้ เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัย ตัณหาอุปทาน ภพชาติก็เกิดในที่สุดความทุกข์เกิด ในใจต่อเนื่องด้วย แต่เราโชคดีมีบุญเพราะเพราะว่าเราเกิดอยู่ในสมัยในยุคที่พุทธศาสนายังเจริญ คำสอนพุทธเจ้ายังมี แล้วท่านก็ ตักเตือนว่าเราควรจะพิจารณา เรื่องนี้ให้มาก จะได้มีโอกาสที่จะแก้ไข เปลี่ยน เปลี่ยนแนวทางความคิด และกระบวนการ ที่เกิดความทุกข์ในใจจะจะได้มีโอกาสเปลี่ยนแปลงไป แทนที่จะ คิดให้เกิดทุกข์ เราก็เปลี่ยนความคิดให้เกิดปัญญาตัดทุกข์แทน วิธีปฏิบัติของเรา จะ อธิบายอย่างนี้ก็ได้ความทุกข์เกิดจากความคิดผิดของเรา การดับทุกข์เกิดจากปัญญาที่รู้เห็นตามความเป็นจริงแล้วก็ เปลี่ยนความคิด ให้ฉลาดขึ้น แต่ความฉลาดหรือปัญญานี้ก็ต้องเกิดจาก การพินิจพิจารณาไตร่ตรอง มองดูความจริงจนกระทั่งเห็นชัดเจน ท่านก็เลยสอนให้เรามีสติสัมปชัญญะแล้วก็มี ความเพียรพยายามที่จะละ อุปสรรค สิ่งที่กีดขวางไม่ให้เห็นความจริงให้ละออกจากใจ อันนี้เราเรียกปฏิบัติธรรมการปฏิบัติธรรม คนเราส่วนใหญ่ เท่าที่ดูในใจของเราเองด้วย ใจคนอื่นด้วย ทุกคนก็ไม่ชอบความทุกข์ ไม่อยากจะมีความรู้สึกทุกข์ไม่สบายใจ ไม่อยากจะมี ทุกขเวทนาทางกายไม่อยากจะมีทุกขเวทนาทางใจ คนเราไม่ชอบมีปัญหาไม่ชอบมี ความเจ็บปวดไม่ชอบมีความ เศร้าใจทุกข์ใจ แต่ว่าเพราะมีความไม่ชอบ เป็นนิสัยเป็นพื้นฐานเวลาความทุกข์เกิด แทนที่จะพิจารณาดูมันมาจากไหน แล้ววิธีดับทุกข์เราต้องทำอะไร เรามักจะหนี หาความสุข อาจจะเป็นความสุขชั่วคราวเปลี่ยนอารมณ์ แต่แทนที่จะพิจารณาให้เกิดปัญญาเรามักจะหนี มากกว่า ในวันธรรมดาธรรมดาของเรา เรามักจะอยู่กับอาการ หนีความทุกข์ตลอดเวลาเช่นเรา นั่งนานๆ เราอยากจะลุกขึ้นจะได้พ้นจากความทุกข์ของขาเจ็บขาเจ็บหลัง ปวดหลังปวดขา ตอนเช้าถ้าเรานอน หลายชั่วโมงอยู่ในเตียงนอนเราก็อยากจะลุกขึ้น จะได้ไม่รู้สึกทรมานเพราะว่านอนนานๆก็เริ่มรู้สึกทรมาน ถ้าเราไปเดิน เพราะเราต้องทำงานหรือเดินทางไปไหน เดินนานๆเราอยากจะหยุดพัก ถ้ามีอาการเจ็บไข้ได้ป่วย ก็ไปหายากินระงับความปวด หรือไปหาหมอ ถ้าทุกข์ทางใจบางทีก็มีความรู้สึกไม่สบายใจหงุดหงิด ก็พยายามหาความสุขบางทีก็กินข้าว กินข้าวเป็น วิธีดับทุกข์ชั่วคราว เพราะว่าอาหารความอร่อยอร่อยรสชาติของอาหารก็เป็นสิ่งที่มักจะทำให้เกิดความสุขใจพอใจ อย่างน้อยชั่วคราว บางทีรู้สึกหงุดหงิดเบื่อก็ไปกินข้าวก็เลย สมัยนี้โรคทั้งหลายที่เกิดจาก คนที่กินข้าวมากเกินไปก็มีเยอะเพราะว่าใจไม่ค่อยสงบ ก็เลยกินข้าว กินอาหาร แก้ความเบื่อ และโลกสมัยนี้ เจริญด้วยวัตถุด้วยทรัพย์ แม้แต่คนยากจน <coughs> ก็ยังไปซื้อข้าวได้ คนที่อดข้าวจริงๆในโลกนี้ก็น้อยลงน้อยลง ทุกปี ยังมีอยู่แต่ไม่มาก คนจนแม้แต่คนจนก็ยังมีมือถือได้ หาวิธีซื้อให้ได้ เดินทางไปประเทศอินเดีย คนยากจนมีเยอะ แต่ไม่ได้คนยากจนบางทีก็มีมือถืออยู่ และโอกาสที่จะกินข้าวยังมี ไม่ใช่ทุกคนแต่ว่าส่วนใหญ่ สมัยโบราณ คนอดข้าวลำบากโอ้มีมากทั่วโลก แต่สมัยนี้มีน้อย คนก็อ้วนขึ้น โดยเฉลี่ยโดย ประมาณ ชาวโลกเราก็ น้ำหนักขึ้น เพราะได้กินข้าวอร่อยนะก็กินเพื่อความสุขไม่ได้กินเพื่อสุขภาพกินเพื่อ ตับความรู้สึกทุกข์อยู่ในใจ มากกว่า ซื้อ ผ้าหรือของใช้ หรือสิ่งที่ เราชอบของเสพของโปรด ก็เหมือนกัน บางทีเรามีเงินสมัยนี้เราก็มีเงินใช้ เราอยากแสวงหาความสุขเราออกไปซื้อของ ของเล็กของใหญ่ ตามกำลังเงินทอง มีมือถือก็ เบื่อนิดๆหน่อยๆก็ยกมือถือขึ้นมาดู ดูว่าเพื่อนทำอะไร คนอื่นทำอะไรดูข่าวบ้างดูข่าวสังคมบ้างดูข่าวเพื่อนบ้างข่าวโลกบ้าง ดูแฟชั่นดู ละครดูสารพัด อยู่ในมือถือ ไม่ต้องเบื่อดูวันละหลายชั่วโมงก็ได้ ไม่ต้องรู้สึกเบื่อเพราะมีสิ่งให้ดู เลยปัญหาโลกสมัยนี้สังคมโลกชาวโลกปัญหาก็คือจิตไม่ค่อยนิ่ง เจอความทุกข์ในนี้นิดหน่อยทางกายก็ดีทางใจก็ดี จะรีบไปแสวงหาอารมณ์ใหม่เปลี่ยนอารมณ์ จงกระทำเป็นนิสัย แทนที่จะ พิจารณาความทุกข์เป็นยังไงมีลักษณะยังไงมาจากไหนมันจะเกิดมันจะดับยังไง เราก็รีบเปลี่ยนอารมณ์ ไม่ค่อยได้พิจารณาไม่ค่อยเกิดปัญญาก็ยัง ไม่ฉลาดเหมือนเดิม มีเทคโนโลยีมากมายมีความเจริญทางวัตถุมากมายแต่ว่าจิตใจอาจจะยังไม่ได้พัฒนา อาจจะเสื่อมก็ได้ สถิติที่ออกมาสมัยนี้ก็คือ โลกเราสังคมโลกเจริญด้วยวัตถุก็จริง แต่จิตใจคนมีความทุกข์มากขึ้นความสุขน้อยลง โรคจิตมีมากขึ้น ในสังคม คนคิดฆ่าตัวตายคนติด อารมณ์ซึมเศร้ามีมากขึ้น ทั้งที่สังคมเจริญด้วยวัตถุแล้ว แต่ยังหาความสุขไม่ได้ เพราะเรายังคิดผิดอยู่ ยังไม่เข้าใจ วิธีรักษาใจให้มีความสุข แค่รู้จักเปลี่ยนอารมณ์ เปลี่ยนอิริยาบถ เปลี่ยนอารมณ์ไปเรื่อยๆ หนีความทุกข์แสวงหาความสุข แต่ไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง เป็น กามารมณ์ก็ว่าได้ ความสุขชั่วคราวชั่วครู่ แต่ถ้าเราไม่อบรมจิตใจด้วยธรรมะ เราก็ไม่มีหลัก ที่จะ เข้าใจ ระบบชีวิต กระบวนการความทุกข์มันมาจากไหน และเราจะตับมันยังไง แก้ไขมันยังไง เราไม่เข้าใจ ไม่ค่อยได้ดู หรือดูไม่นาน สติ ปัญญาของเรา ไม่ค่อยได้ตั้งมั่น จิตไม่ค่อยนิ่ง คิดตลอดเวลา คิดฟุ้งซ่านไป คิดปรุงแต่งไป ท่านก็เลยให้เราหันมา หาเวลาปฏิบัติธรรม ฝึกสติฝึกสมาธิ จะได้สัมผัสกับ สภาวะจิตที่นิ่งสงบอยู่ภายใน นิ่งสงบไม่ต้องอาศัยสิ่งภายนอก ถึงจะมีทุกขเวทนาบ้างทางกาย หรือทุกขเวทนาทางใจ แทนที่จะหนี ท่านจะให้เรา กำหนดสติ แล้วก็ดูมันไป ดูจนเกิดความ รู้แจ้งเข้าใจ โอ้ ความทุกข์อันนี้ มาจากไหน บางทีเกิดจากความนึกคิด อยากได้อะไร อยากได้สิ่งใดยังไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ หรือบางทีเจอสิ่งที่เราไม่ปรารถนาก็เป็นทุกข์ ถ้าเราเริ่มเห็นจากสภาวะจิตนิ่งจิตมีสติมี จิตนิ่งแล้วก็พิจารณาความจริงได้ ถ้าเราเริ่มเห็นเราจะเข้าใจโอ้ความทุกข์อันนี้เราแก้ไขได้ บางครั้งเราไม่ต้องทำอะไรมาก แค่กำหนดดูมัน เรียนรู้จากสภาวะทุกข์ แล้วมันจะดับหายไปเองด้วยอำนาจสติปัญญาของเรา ไม่ต้องทำอะไรมาก ไม่ต้องบังคับตัวเองมาก แค่กำหนดดู เมื่อเราผ่านไปไม่นาน มันก็หายไป ดับหายไปได้ ชาวพุทธที่เคยปฏิบัติมาหลายปี ส่วนใหญ่ก็เข้าใจเรื่องนี้ มีอารมณ์ทุกข์ใจเศร้าใจ เราก็ไปสวดมนต์ บทหนึ่งที่เราชอบหรือที่เรารู้จัก บางทีสวดครั้งหนึ่งสองครั้งสามครั้งเราสวดจนกระทั่งอารมณ์เปลี่ยน อารมณ์เดิมความทุกข์อยู่ในใจมันก็ดับลงไป เราเห็นเพราะว่าการสวดมนต์ทำให้เรามีสติมองดูตัวเองมากขึ้นเราก็เห็นโอ้อารมณ์ มันก็แปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป มันเป็นสังขารสังขารของจิต มันไม่เที่ยง เกิดแล้วก็ดับ แต่เราเห็นด้วยปัญญาก็เกิดปัญญา ต่อไปเราไม่ต้องกลัวอารมณ์ไม่ต้องกลัวความทุกข์เพราะว่าเรารู้ความทุกข์มีสภาวะมันเกิดแล้วก็ดับ คนที่ยังไม่ค่อยได้พิจารณายังไม่ค่อยได้ดูก็จะกลัวพยายามหนี หาอะไรสักอย่าง จะได้ไม่ต้องดูความทุกข์ เลย พลาดโอกาสที่จะเกิดปัญญา แทนที่จะเอาความทุกข์เป็นอาจารย์ผู้สอน เราเอาความทุกข์เป็น ศัตรู เราพยายามหนีตลอดเวลา ถ้าเราหนีไม่ได้เราก็พยายามสู้กับความทุกข์ ก็เลยยิ่งทุกข์ใหญ่ บางที มีความเจ็บปวดหนีไม่พ้นเราก็เลยสู้แบบพยายาม บีบบังคับจิตใจไม่ต้องคิดหรือบีบบังคับไม่ให้มีแต่ว่า ในที่สุด บังคับไม่ได้ก็ต้องเกิดความรู้สึกวิภวตัณหาไม่พอใจอย่างรุนแรงก็เป็นได้ เหมือนเด็กสมัยนี้เขาบอก เด็กคิดฆ่าตัวตาย มากขึ้นมากขึ้นตลอดเวลาในสังคม แทนที่จะเข้าใจความทุกข์ของเขามาจากไหนเนี่ยเป็นสภาวะที่ละได้แก้ไขได้ เขามีความรู้สึกไม่ชอบไม่พอใจ แล้วก็ติดอยู่ตรงนั้นจนกระทั่ง คิดทำลาย ทำลายสิ่งแวดล้อมบ้างทำลายคนอื่นบ้างหรือทำลายตัวเองบ้าง ก็ที่เรามีศรัทธาในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็เป็นบุญอย่างยิ่งเพราะว่ามีโอกาสที่จะ ฟังธรรมแล้วก็ รับข้อมูลเข้ามาในชีวิตที่จะช่วยให้เรารู้จักแนวทางปฏิบัติต่อความทุกข์ในทางที่ถูกต้อง พุทธเจ้าก็ให้เรา มีขันติความอดทนแล้วก็พยายามมีความเพียรพยายามให้มีสติขึ้น จิตจะได้รู้ทันจะได้มองกลับมาดูที่ตัวเอง แล้วก็เห็นอะไรชัดเจนเพราะมีสติมีสัมปชัญญะแล้วก็ปัญญาจะได้ค่อยๆมองเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา ถ้าจิตยังวิ่งอยู่ตามกระแสความคิดอารมณ์ความโลภโกรธหลง เราไม่ค่อยเกิดปัญญาเพราะว่ามันวิ่งเร็ว เราไม่ตามไม่ทัน แต่ถ้ามีสติก็เหมือนจิต ชะลอนิดหนึ่งมันมัน ลดความเร็วน้อยลงเรามีเบรก ลดความเร็วของความคิดนั่นก็ค่อยๆพิจารณาได้ให้เกิดความเข้าใจ ในการฝึกสติแล้วก็ฝึกปัญญาพิจารณากลับมาดูที่ตัวเองโอ้ก็เป็น แนวทางที่จะเกิดความเข้าใจจาก พื้นฐานปัญญาหรือความเข้าใจในความจริงก็จะเกิดความสุขสงบใจได้ คนอื่นก็เหมือนกัน ที่เรามักจะมีปัญหากับคนอื่นหรือมีความขัดแย้งในสังคมระหว่างคนเช่นสังคมทำงานขัดแย้งในที่ทำงานสังคมครอบครัวขัดแย้งในครอบครัว ก็เพราะเราไม่ค่อยได้ดูเพื่อนเท่าไหร่เพื่อนมนุษย์ที่เราอยู่ด้วยกัน เวลาพูดคุยไม่ค่อยได้ฟังไม่ค่อยได้ตั้งใจฟังเพื่อนเท่าไหร่ สมาชิกครอบครัวก็ตาม ที่ทำงานก็ตาม ไม่ค่อยได้ตั้งใจไม่ได้ไม่ค่อยได้เอาใจใส่ไม่ค่อยได้ใส่ใจเพื่อนเราก็ คนหนึ่งก็พูดอีกคนหนึ่งก็พูดแต่เราไม่ค่อยได้ตั้งใจฟังเท่าไหร่ คุณภาพจิตในการ คบหาสมาคมกับคนอื่นคนอื่นจะไม่ค่อยดี เราไม่ค่อยได้ดูแลเท่าที่ควรบางทีขาดเมตตาขาดเวลาไม่ค่อยได้ให้เวลากับ คนรอบข้างเรา อันนี้ก็เป็นอาการของความทุกข์อีกอันหนึ่งเวลามีความทุกข์เรามีความรู้สึก ทุกอย่างบีบบังคับเราไม่มีเวลาที่จะ ให้กับคนอื่นเท่าไหร่ ก็เลยคุณภาพความสัมพันธ์ ความเป็น เพื่อนกับคนอื่นก็น้อยลง ถ้าเราไม่ได้ดูจิตใจตัวเอง เราไม่ได้ดูคนอื่นในที่สุด เราก็ต้องอยู่กับความทุกข์ความเดือดร้อนเป็นส่วนใหญ่ เพราะเราไม่รู้อะไร ความทุกข์มาอย่างไงแก้ไขยังไงเราแค่รู้ว่าต้องหนี แล้วส่วนใหญ่เราก็หนีในทางที่ไม่ได้หนีจริง เพิ่มปัญหามากกว่า ท่านก็เลยให้เราฝึกสติใน ชีวิตประจำวันของเราให้ ฝึกสติแล้วก็ค่อยๆเห็นคุณค่าของการรักษาดูแลจิตใจของตนด้วยและรักษา ความสัมพันธ์กับคนอื่นด้วยรักษาอย่างไงก็ให้มีเมตตาเป็นพื้นฐานมีความหวังดีมีกรุณาความหวังที่จะ พ้นทุกข์แล้วก็อยากหวังให้เพื่อนพ้นทุกข์ สร้างความรู้สึกที่ดีกับเรากับคนอื่น มันต้องใช้เวลาอยู่แต่ว่าในที่สุดคุ้มค่าเพราะมีความรู้สึกว่าชีวิตมีความหมายมี สิ่งที่ดีเข้ามาความคิดที่ดีจะเริ่มเกิดขึ้น เพราะว่าส่วนหนึ่งของโรค จิตของสังคมปัจจุบันก็คือความรู้สึก เหงา มีเพื่อนน้อย ไม่รู้จักวิธีคบกับคนอื่นเท่าไหร่ ก็สติกับปัญญาของเราช่วยตรงนี้ได้ เหมือนเราต้องรู้จัก คบหากับตัวเองในทางที่ถูกพยายามสร้างความคิดที่ดีความรู้ที่เป็นประโยชน์กับตัวเอง แล้วก็ละความคิดที่นำความทุกข์มาให้ ในการสังคมกับคนอื่นก็เหมือนกันเราก็ต้อง คอยใช้เวลาพินิจพิจารณาว่าเราจะคบกับคนนี้คนนั้นยังไง พยายามมองหาความดีในคนอื่นแล้วก็พยายามให้เวลา ในการพูดคุยในการคบหาช่วยเหลือซึ่งกันและกัน พระพุทธเจ้าช่วยนะท่านก็ บอกด้วยปัญญาญาณของท่านว่าโอ้คนเราที่จริง คนที่เราเจอแต่ละวันแต่ละวันไม่มีใครที่ไม่เคยเป็นญาติเราบางคนเคยเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นพี่เป็นน้อง มาแต่ก่อน เป็นสายเลือดเดียวกัน เวลาเราอยู่กับความทุกข์และเราไม่รู้จักวิธีตามทุกข์เรามักจะมีความรู้สึกว่า เรากับเขา เขาเป็นอีกพวกหนึ่งไม่ได้พวกเราแล้วบางที มองคนอื่นเป็นปัญหาชีวิตที่เราไม่อยากจะเจอไม่อยากจะคบพบพบไม่อยากจะพูดคุยไม่อยากจะยุ่งกับเขา ที่จริงอันนี้เกิดจากความทุกข์ของเราไม่ใช่เกิดจากความผิดอะไรของเขา แต่เราไม่เข้าใจ แต่ถ้าเราเจริญเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาพรหมวิหารสี่ในชีวิตประจำวัน ความรู้สึกว่าจิตใจของเรามีความรู้สึกอิ่ม มีความสุขจะเพิ่มขึ้นจะมีความรู้สึกว่าชีวิตมีคุณภาพ มีความหมาย มากขึ้น แต่เราต้องให้เวลา สมัยนี้เราไม่ค่อยให้เวลากับใคร กับตัวเองหรือคนอื่น เพราะว่าเทคโนโลยีเป็นชนะทุกอย่าง ตาเราไปอยู่กับมือถืออยู่กับคนอื่น อยู่กับสิ่งแวดล้อม แต่ว่าไม่ได้มองด้วยปัญญา เราก็ มองด้วยกิเลส ความโลภ ความโกรธ ความหลง เลยไม่ค่อยรู้จักตัวเอง ไม่ค่อยรู้จักคนอื่นเท่าไหร่ ไม่ได้ฝึกสติ เวลาฝึกสติมันยาก เพราะต้องอดทน และต้องมีความตั้งใจ ต้องมีความเพียร บางทีก็รู้สึกเหนื่อย ก็เลยต้องอดทน บางครั้งเราก็ต้องอาศัยการอธิษฐานจิต ถ้าเราจะฝึกสตินั่งสมาธิหรือเดินจงกรมบางทีต้องอธิษฐานเราจะ นั่ง สามสิบ สามสิบนาที แล้วก็ต้องนั่งให้ครบ ต้องมีความตั้งใจ จะสวดมนต์บทไหนก็พยายามสวดให้จบ สวดซ้ำๆก็ได้ สองรอบ สามรอบก็ได้ ถ้าเราทำความดีไม่ต้องกลัว ทำซ้ำ ทำซ้ำก็ได้ นั่งสมาธิ เพิ่มเวลาก็ได้ สวดมนต์เพิ่มเวลาก็ได้ ฟังธรรมก็ฟังให้จบ ฟังบทเดียวกันหลายรอบก็ได้ บางบทของหลวงพ่อจาอาจารย์เคยฟังไม่รู้กี่ครั้ง เป็นสิบสิบครั้ง การปฏิบัติเป็นอย่างนี้เราไม่ต้องกลัวเวลา เรามีเวลาที่จะฝึกตัวเอง ที่จะช่วยเพื่อนมนุษย์ด้วย เราก็ต้องตั้งใจเออเวลานี้เราจะ ทำประโยชน์ ทำประโยชน์กับตัวเอง ทำประโยชน์กับคนอื่น ถ้าเราไม่ได้ดูตรงนี้เรามักจะใช้เวลา หรือปล่อยเวลาให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ เราไม่ค่อยได้ ควบคุมเวลาการกระทำของเราเท่าไหร่ บางทีก็ปล่อยตามกระแส กิเลสที่อยู่ในใจ ไม่ได้บังคับตัวเองเท่าไหร่ ไม่ได้ดูตัวเองเท่าไหร่ แต่ถ้าเรากลับมาฝึกปฏิบัติธรรม สติปัญญาของเราจะละเอียดขึ้น และเราจะรู้วิธีละอารมณ์ความโลภโกรธหลงไม่ต้องรบกวนเราก็ได้ พอในที่สุดสติก็จะมีพลัง มากกว่าความโลภโกรธหลง ปัญญาของเราจะมีพลังมากกว่าความโลภโกรธหลง ในที่สุดสติปัญญาของเราทำให้เราละความโลภโกรธหลงได้ ความรู้สึกทุกข์ที่อยู่ในใจก็จะดับลง และความรู้สึกสงบสุขต้องขึ้นมาแทน การปฏิบัติเป็นอย่างนี้เราค่อยๆละสิ่งที่ ความคิดในความ รู้สึกที่เกิดจากกิเลสเราต้องค่อยๆละค่อยๆปล่อยออกจากใจและสิ่งที่ดีที่เกิด จากความคิดที่เป็นบุญเป็นกุศลเกิดจากสติเกิดจากปัญญาเกิดจากพรหมวิหารสี่เราค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ด้วยความเพียรพยายามของเรา ก็สำหรับวันนี้ก็คงจะแนะนำธรรมะเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ ให้เป็นประโยชน์แก่ญาติโยมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะ
Handa Maya Dhammakataya Sadhu Karang Gadamase. Sadhu, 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 anumodami.